สวัสดีทุกคนครับ ไม่ทราบว่าหลับนอนกันหรือยังครับ ผมเองก็ ยังไม่ได้นอนครับ ได้งานขึ้นสินค้า รอบสี่ทุ่มครับ ก็ต้องเข้ามาโหลดสินค้าเหมือนเดิม รอบกลางคืนครับผม กว่าจะได้นอนก็น่าจะ ตีสี่ตีห้านู่นนะครับ กว่าจะเดินทางไปถึงห้องเย็น ครับผม บรรยากาศ ในโรงงานครับ กลับไปถึงนู่นกี่ทุ่มกี่ยามอ่ะพี่
น่าจะไม่เกินตีหนึ่ง
ไม่เกินที่หนึ่งเนาะ ขับรถดีนะพี่นะ
กินข้าวแล้วนอน
ฝนฝนมันตกด้วยไม่ใช่หรอก ต้องขับรถแบบระมัดระวังหน่อยนะพี่นะ ไม่ต้องด่วนเพราะว่าไม่มีใครแซงพี่หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ช้าๆโห
นอกจากเบอร์ยี่สิบเก้า
จะไล่โห
ของเขาเครื่องมันเครื่องสามร้อย ของเราเครื่องสองร้อยหก ถ้าออกตัวก็ต้อง ไปก่อนกันแล้วกัน บรรยากาศโหลดสินค้าคืนนี้ครับ
นั่นแหละกลับมาต้อง
ต่อคิวครับต้องต่อคิวครับ ต่อคิวรอโหลดสินค้าครับผม
แล้ว เบอร์ไหน จัดเลยไหม ไม่รู้ เห็นจนจำมันได้ตอนมันเลยไปแล้วแต่ตอนเราเห็นลงมอมันจำได้แล้วออกมอไปแล้ว
เอาละครับ รอบนี้ก็เป็นรอบของสิบล้อครับผม โหลดสินค้าครับผม ต่อจากรถเทรลเลอร์ครับ ฝนก็ตกด้วยครับ
ไหนว่าเทรลเลอร์มีตรงไหน
บรรยากาศค่ำคืนนี้ เย็นสบายครับผม อุตส่าห์ล้างรถมา เจอฝนตรงนี้น่าจะแฉะเลยครับ รอบสิบล้อต่อคิวโหลดสินค้าครับผมคืนนี้
ไอ้หัวสแกนเนียดิ นะ รับปั๊ม ไปเลยเบาเม็ดแล้วรถต้องถ่ายเยอะแน่ กูเบเกอร์ตัดปั๊มเลยอ่ะ ไปขาย เนี่ยกู้เบอร์หกกับเบอร์ไปตัด
นี่คือหน้าโรงงานครับผม
เอาเอาภาพแล้ว เบเกอร์ก็ตัด ไปไป